สวัสดีค่ะ พบกับแอดมินเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะพา Honda CR-V นะคะ ปี 2010
4ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ น้องตัวนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินเฟิร์นนะคะ จะพาไปชมนะคะ ภายในรถนะคะ ว่าน้องสวยขนาดไหน เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะเปิดประตูเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินเฟิร์นจะพามาดู คอนโซลหน้ารถเลยนะคะ อันดับแรกคอนโซลนะคะ เป็นคอนโซลสีดำนะคะ คันนี้ถ้าเราเลี้ยงสัตว์อย่างเช่นน้องแมวนะคะ เอาน้องมาขึ้นได้เลยค่ะ เพราะว่ามันดูกว้างมากเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีหน้าจอให้เรานะคะ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ถังน้ำมัน โอเคค่ะ ตัวนี้ก็เป็นปุ่มนะคะ เล่นเสียง เครื่องเล่นเสียงนะคะ นี่คือระบบแอร์ ระบบเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ปุ่มนี้นะคะ แอดมินเฟิร์นได้พูดไปแล้วนะคะ เมื่อวานนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ใส่ของ โอ้ ดูที่ใส่ของของเรา สวยมาก และก็เลิศมากค่ะ เดี๋ยวมาดูที่พวงมาลัยค่ะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ มีปุ่มฟังก์ชันทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วหน้าปัดค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ มีเข็มไมล์บอกด้วยนะคะ แล้วก็แอร์เครื่องนี้นะคะ เย็นมากเลยค่ะ เราปรับความเย็นได้เลยค่ะ จะเอาเย็นขนาดไหนปรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินเฟิร์นจะพาไปดูด้านหลังนะคะ ไปเลยนะคะ ไปดูด้านหลังกันต่อเลย สำหรับเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ มีแอร์ให้ด้วย เป็นแอร์คู่เลยนะคะ นั่งด้านหลังนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะร้อนนะ เพราะว่าเรามีแอร์ให้เลยค่ะ จะเปิด แรงขนาดไหนก็เปิดตามใจลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นที่วางแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำให้นะคะ เป็นยังไงบ้าง ค่ะ แอดมินเฟิร์นก็มารีวิว ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ที่กำลังมองหา Honda CR-V อยู่นะคะแอดมินนะคะขอฝากด้วยนะคะ อยากได้รถสวย รถดี คุ้มค่า คุ้มราคาต้อง ประเสริฐผลสกลนครนะคะ ขอบคุณค่ะ